อย่างหนึ่งศูนย์อยู่ครับคือด้านหลังเริ่มแล้ว ขนมจีบโชกุน สีน้ำเงินนำอยู่ครับ บัณฑิตสแก้วกับผู้จัดการกัปตันทีม เป็นฟรีคิกของทางฝั่งทีมขนมจีบโชกุน เปิดไกลมา จันทิมา ขวามา ณัฐพลสุขสมบัติธนิสรราชนุนธนพลสุขสมบัติขวาธนิสรราชนุนธนิสรจี้มาขวาณัฐพลสิงห์รอเปิดมาเตะครับตรงนี้ ณัฐพลสุขสมบัติเปิดไปธนิสรราชนุนเปิดเตะครับแม่ตรงนี้ ยังขึงได้ไหมตรงนี้ ไม่ทันแล้วครับลูกนี้ยุทธภูมิสิงห์รอ ทุกคนสิงห์รอแล้วโหมาเสกกลับไปก่อนนะครับ โอ้เสกสรรจุดพลุชงเองกินเอง เอาบอลลง ตัดมาได้ไหมตรงนี้ทางฝั่งจันทิมา ถึงบอลก่อนไหมขยันครับตรงนี้ วุฒิชัยเปิดมาเสกสรรยังทันอยู่ครับเสกสรรมณีเขียว เปิดขวาโห่ไปบอลเด้งมาเสกสรรอีกครั้ง โอ้โห ตัวอะไรนะ ฮะ เสกสรรอีกมั้ย ยี่สิบสาม ทัศนัยพลพรหมครับสองศูนย์งานหนักสองเท่าของการที่มาครับ
โอ้ต่อไป ต่อต่อจากคุณนี้มีอีกไหม
เนี่ยคะแนน
มีหรือ
ก็มีว่า
มีไข่หวานนะ
ไทวานเหรอ
ไข่หวานเดี๋ยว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 
เห็นเขามันเออว่าคนนั่นไง เออผู้ชายถามโก้แล้วลงไล่เนี่ยคะแนนเดียวเลย
เออ เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ดูจะจะจะ
ล็อกหลบไหลมาอีกทีโอ้โหเลย เสกสรรมันนี่เขียวตะบัดมาตรงนี้แต่ที่มาเสกสรรถึงบอลก่อนครับเกี่ยวพลิกมาไอ้บัณฑิตสะแก้วยิงมาแม่ บัณฑิตตะบัดออกข้างมา ณัฐพลชัยเดชกระจร ณัฐพลบังเกี่ยวคืนหลังมา ณัฐพลเข้ากลางไป ออกขวาเสกสรรปล่อยไป มา โอ้โหโดนแท็กมา
ไข่หวานชนะรอบเดียวเองครับอาจารย์
เหรอ
ไข่หวานมาชนะเอ้ยรอบเดียวเองอ่ะ
แล้วโชคเอกพลล่ะ
โชคเอกพล โชคเอกพลชนะฟูแลม เดี๋ยวขอดูตารางของอาจารย์หน่อย
มีหมายเลขสิบสี่ก็บัณฑิตสระแก้วครับเสกสรรมณีเขียวสิบสี่บัณฑิตสระแก้ว
อ่าคู่นี้คู่ท้ายอาจารย์เพราะไข่หวานเข้ารอบ
เหรอ
ครับ
อ่า
คู่นี้เป็นคู่ปิดท้ายแล้ว
บัณฑิตยิงมาสรุปแล้วคู่นี้เป็นคู่สุดท้ายเลยครับ ขออภัย ผู้โชค เอกพลด้วยครับเพราะเข้ารอบไป ทั้งคู่เลย ประตูทุบออกมาได้ครับตรงนี้ ยุทธภูมิสิงห์รอยุทธภูมิบังเกี่ยวพลิกแล้วยุทธภูมิสิงห์รอ ยุทธภูมิเปิด โอ้โห ยุทธภูมิเข้าฟาวเข้าจังหวะนี้ บัณฑิตสระแก้ว เปิด ยอดไปหน้าประตู ของหลังจันทิมาสกัดหัวทิ้งออกมาด้านข้าง
คนนี้คู่ปิดท้าย
สรุปแล้วคู่นี้เป็นคู่ปิดท้ายครับ โอ้โห หนักสองเท่าครับทางฝั่งทีมจันทิมาตามอยู่ศูนย์ต่อสอง นี่ก็ไม่ได้ครับโชกุนนำอยู่ โอ้โหเปิดเต็มลูกนี้ สัปดาห์ สัปดาห์เข้ามาลือ ถูกไกลเข้ามา ณัฐพลเปิดออกมาให้เสกสรร เสกสรรหลอกไปได้ไหม เสกสรรแต่บล็อกนะเปิดไม่เข้า อยู่เปิดแต่มุมของฝั่งทีมขนมจีบโชกุน เสกสรรเปิดมาโอ้โหหมงตามน้ำแม่บางไปหน่อย เอา ล็อกหลบไปหน่อยทีนี้สอนอารุณออกขวามา ณัฐพลสุขสมบัติเปิดไม่มีใครเลย ชัดชัยปล่อยไกลมา โอ้โหนี้ได้ครับเสกสรรมันเกี่ยวเข้ากลางมา ณัฐพลใช้เด็กกับจรณัฐพลทีมไหลออกมาทางซ้ายวันนี้ตามทันไว้วันนี้สาเก้า โอ้โห ยกนี้มา วุฒิชัย ไปรับยิงทีแม่ตรงนี้ โอ้แม่ ศิวกรอามนี้เปิดไกลมาไม่มีใคร ไม่ทันครับจังหวะนี้ อันนี้สักเก้าทุ่มกลางให้เสกสรรมณีเขียว จากบอลหลุดออกไปผู้สินไปทุนไพโรจน์ชี้ให้ทางฝั่งทีมจันทิมา ได้ทุ่มเข้ามาครับ
ว่ายนะ
เสกสรรกระโดดกลับหลังไม่มีอะไรออก ไปถึงผู้สาประตูครับ ปล่อยมาเกี่ยวไม่อยู่ครับลูกนี้
มองตาเขาดิ
พิชัยสิรินาถ พิชัยแต่มา ชัดชัยจีนเพชรความเปิดมา พิชัยสิรินาถพิชัยขอกลางมาแต่ละคนเลยไปครับตรงนี้ ตอนนี้สอนลาดลุน โชว์ฟอร์มโดดเด่นเลยครับทั้งฝั่งทีมจันทิมาตอนนี้สอนลาดลุนคือหลังมา แต่ไม่เห็นมาฝั่งนี้ครับ ยังสองศูนย์เหมือนเดิมนะ ชัดชัยจีนเพชร ชัดชัยเปิดไกลออกมา อภิชาติเสริฐวาสนาเกี่ยวมา เอา ณัฐพลสุขสมบัติยิงเข้าไปโอ้โหลูกนี้โอ้โหลูกนี้ไม่ เข้ากรอบครับแม่
เดี๋ยวแค่นี้ ก่อนนะเดี๋ยวนี่ก่อน เดี๋ยวให้เขาจบงานแล้วเดี๋ยวโทรหา อันนี้คู่ท้ายแล้ว กินยาด้วย
ให้หนูขอลูกบอลด้วยหนูเออ
กินยาด้วย
ยาอะไรนะ
แค่นี้แหละ
สายมาให้บัณฑิตสาแก้วครับ เอา วุฒิชัยสนเชื้อไป อัครพงศ์ศรีสำโรงโอ้โห แล้วผู้ตัดสินสุรเชษฐ์ทองคำปานุวีบอกเวลาการแข่งขัน ครึ่งเวลาหลังคู่สุดท้ายครับผลปรากฏว่า
เป็นไอ้
ขนมจีบโชกุนครับเอาชนะไปได้สองศูนย์
ตกรอบไปจันทิมา
จาก หมายเลขสิบสี่เสกสรรมณีเขียวและหมายเลขยี่สิบสามครับ หัสนัยพลพรหมครับ สำหรับจันทิมาก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ารายการหน้าแก้ตัวอีกเยอะหลายรายการเลยครับ ขอขอบคุณทุกทีมนะครับที่ส่งทีมมาร่วมทำการแข่งขันในวันนี้พรุ่งนี้พบกันใหม่
วันนี้เริ่มแปดโมงครึ่งครับ
พรุ่งนี้ก็แปดโมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับ ตรงเวลากันด้วยจะได้ไม่เจอฝนกันครับ วันนี้ขอให้ทุกทีมทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็เดี๋ยวผลรอบสิบหกทีมเห็นไปจัดบังคับจับฉลากไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ ทราบกัน ส่งโปรแกรมโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของปีวัดเกษี
ทำอะไรกินนะ